สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน บรรยากาศยามเช้าเช้า พามาเดินที่ บริษัท ดั๊บเบิ้ล A นะวันนี้รถฝึก เปลี่ยนหัวใหม่เป็นเด็กเกอร์ อีซูซุเดก้า บรรยากาศยามเช้าเช้า ที่บริษัท ดั๊บเบิ้ล A อ่ะพามาชมภายในอีซูซุเดก้า โอ้ แบบจำแบบจำ ภายใน จำจำ ตามสภาพอายุการใช้งานเนาะ จัดไป อีซูซุเดก้า